เที่ยวบอก
ครับดอกเดียว
เอาฟิลไทยรัดไว้ เขาจะได้จำได้ รัดแขนมันนะ
เดี๋ยวไม้เหมือนกัน
มีดอกเดียวใช่ไหม
ครับ
ทำไมมันหลงมาวะ โอ้หลวงพี่เอามันนอกเธอกล้าอ๋อบอกมันกล้าในชิบหายเลยนะ
อากาศก็หนาวครับผมมาสวัสดีทักทายยามค่ำคืนด้วยแล้วกันอีกหนึ่งคลิปครับนะฮะช่วงนี้ก็ พากัน ประกอบดอกเข้าตู้นะครับ เพื่อที่จะไปทำการจัดส่งพรุ่งนี้ครับ น่าจะไปถึงนั้นก็น่าจะประมาณเที่ยงก่อนเที่ยงนี่แหละนะครับ ก็จะต้องออกแต่เช้านอกมือ
โอ้เจ๊เลย เออพี่เอาหมดตูดู
ระวังน็อตขาดนะ
ขาดไปแล้วนึง
นี่ครับ ใส่ไปแล้วได้ประมาณ4 5 6 6ตู้6ใบนะครับ ไม่เสร็จห้ามกลับบ้านนอนนะเนี่ย เหมือนลอตเตอรี่ออกเลยนะแอนออน <laughs>
เพลงที่หนึ่งได้หนิ
เขาเขียนเบอร์ไว้ด้วยนะ ฝาหลังครับ ติ๊กไว้เอาฝาหลังมาใส่
เจาะมือ ไม่ต้องมีมือ
<laughs> 10 24 ใบครับ มันมีดอก600ใช่ไหม
นี่ครับ
600กี่ดอก
นี่ ใบเดียว
ใบเดียวแล้วทำไมมันเหลือมาใบเดียวได้
ซื้อราวก็ไม่เหมือน
600ครับ อันนี้ดอก600นะครับอันนี้นอกนั้นเป็น650หมดเลย
650
สายนี้เราแถมให้บ่ เนี่ยสายนี้
ครับใช่ไหม
แถมมันเหรอ
อ๋อสายเหรอครับสายไม่ได้แถม
มีลาย
มีลายป่ะ
ไม่ได้แถมครับ
อันนี้ลูกค้าซื้อมาป่ะ
ซื้อให้ลูกค้าแต่เก็บเงินกับลูกค้า
อ๋ออันนี้คือแกใส่ดอกนี้ไปก่อนป่ะ
ครับแกว่าแกจะใส่ดอกนี้ไปก่อน
แล้วแกจะเปลี่ยนเป็นตุ้มตาม
ยัง
โดนตามิดป้ายยาอีกแล้วมั้ง ฮะตามิดไปหรอ
นี่อันนี้แกไม่ได้คุยกับตามิตรแกคุยกับผมเลย
อ้าวจริงป่ะ
ครับ
อ๋อนึกว่าโดนตามิดป้ายยาที่ไหนได้โดนตาทับหลอก โอ้ โดนเจ้าของโรงงานหลอกให้เปลี่ยนดอกครับผมนะ เอาไม่หรอกคือถ้าดอก650มันก็ได้ ในระดับหนึ่งแหละแต่ถ้าแบบอยากได้พลังเสียงที่มัน หนักขึ้นก็ต้องเป็นดอกที่
วาระ
แรงขึ้นนะเนาะดอกที่วัด
ระเบิดหมูกี่เลย
ฮะ ต้องจะเท่าไอ้ดอกไอ้หมูพันกีระเบิด
ปันได้ไปไอ้ชูชุดแหละ
โอ้กำเฮ้ย ช่างอะไรแบบนี้
หน้าเก่า
นะครับ
หน้าเก่าลาติดมา ได้ตรงสกอตได้ไหลช่วยนี่เอง
นี่เด้อ6 คูณ 6นี่โอ้กำลังสวยเลยพี่น้องครับ
ระเบิดเลยเจียนเลย
นี่
ผ้ามันกรอบแล้ว จากกลางเหรอ
แต่อันนี้เมนพาไปเต้
6 ใบนี่กำลังสวยเหมือนกันนะ
พาไปเต้
6 ใบ 4 ใบ8
เรื่องว่า
ใบครับ
ตัวนี้มือจับไม้เลิกผลิตแล้วนะครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
ผลิตให้แค่ลูกค้าเก่า เพราะว่ามันเสียเวลา
ที่มาจับไว้แล้ว
เสียเวลา
ครับ
อ๋อต่อไปจะเป็นหูจับเหล็กอย่างเดียวเลย
หูจับเด็กอย่างเดียวเลย มือจับไม้เลิกผลิต ยกเว้นลูกค้าเก่าที่มีตู้ไปแล้วอยากเพิ่ม
อ๋ออันนั้นก็คือยังรับผิดให้
ตัวนี้จะทำให้ ครับ
ตู้เฟสขึ้นราคาไหมนี่
ขึ้นแน่นอนครับปีหน้าขึ้นแน่นอนแต่ลูกค้ามาจำ
นะ ของ
ภายในปีนี้ก็เป็นราคาเก่า
ราคาเดิมแต่ถ้าใครมัดจำปีหน้าก็คือราคาใหม่
ราคาใหม่ครับ
บวกเพิ่มอีก 5,000 บาทต่อใบ
ก็ปัญหามันก็คือมันทำช้าครับ ทำช้าก็หมดไม้เท่ากันแล้วก็เสียเวลา
แล้วขึ้นไปเท่าไหร่ 1,000
ก็ประมาณ1,000 กว่าบาทนะครับ
พันกว่าบาทนะ
ครับผม
ตอนนี้ขายเท่าไหร่ราคาปีนี้
ตัวนี้เป็น 8,700 อยู่ครับ ตัวแฝด3
ตัวนี้
18 นิ้ว
แฝดสาม
ครับ
18 นิ้ว 8,700 เอ้าแล้วแฝดคู่ไอ้แฝดนู่นน่ะ
แฝดคู่ราคาเดิมก็ 5,900 ครับ
5,900
ครับ
อู้ถูกมากเลย ขึ้นไปอีกพันกว่าบาทก็ น่าจะประมาณอยู่ที่ประมาณ 6,000 7,000
ก็ประมาณ 7,000 7,000
7,500
ครับประมาณ 7,500 ครับ
ย้ำยังวะ
7,500นะ
ครับผม
แฝดสอง18 นิ้ว
มือจำดอกโยกมา
แฝดสามก็น่าจะประมาณอยู่ที่ไหน
เตะจำดอกขมุมาจำดอกได้จับมา
แฝด 3 ประมาณ 9,900 ประมาณนั้นครับ
9,900อ่ะปีหน้าครับขึ้นราคาแล้ว
เอ็งดอกเจริญไหน จำดอกได้จับอยู่
ก็หมดไม้ประกันเพราะว่าตู้เราเนี่ยมันข้างในบองดำถ่ายดูข้างใน ก็ยังมีไม้กั้นไม้อะไรเหมือนเดิมครับ
ไหนเอามาดูนี่ต้องดูข้างหลัง
ครับ
ต้องดูข้างหลังตรงนี้
ก็หมดไม้เกือบเท่ากันเลยครับ
ดีไม่ดีเยอะกว่าอีก
ไม่เกือบเนี่ย ดีไม่ดีเยอะกว่าตัวเนี้ย เนี่ย
ก็ทำเป็นห้องเนาะ
ครับผม
ทำเป็นห้องแต่ละดอก
ในห้องเพราะว่าตู้มันจะไปรวมกันเสียงมันจะไปรวมกันอยู่ด้านหน้าครับ ครับ
เสียงจะไปรวมกันอยู่ด้านหน้าตรงนี้แต่อันนี้ก็คือต้องกั้นเป็นห้องเป็นห้องแต่ละดอกไป
ครับ ครับผม ครับ
นี่มันมีตัวข้างบนก็คือดาม กันกระพือฝาบนข้างบน มันใช้เวลานานเพราะอะไร
หนึ่งน้ำหนักหนัก แล้วการประกอบตู้มันก็ประกอบยากกว่าตู้เดียว ครับมันเรื่องของการบิดการอะไรเพราะไม้แผ่นมันใหญ่เนาะ ครับเวลาประกอบเนี่ยมันจะยาก ยากกว่าตู้เดี่ยวเยอะตู้เดี่ยวไม้มันไม่ได้ยาว เหมือนอย่างนี้แต่ตัวนี้ยาวพออากาศเปลี่ยนหน่อยมันก็บิด แล้วการทำประกอบมันก็ยากครับ
มันใช้เวลา
ครับต้องใช้เวลามากใช้เวลามากกว่าตู้เดี่ยวอีก
อันนี้ก็แฝด3ปีหน้าราคาก็ 9,000 กว่าบาทครับ
ครับผม
ส่วนแฝด2ก็ ประมาณ
7,000 กว่าบาท
7,000 กว่าบาทนะ รอสรุปราคาอีกที
ใช่ครับ
แต่น่าจะต้องขึ้นแล้วแหละ
รอปรึกษากับพี่มิตรก่อน ว่าจะยังไง
ส่วนตู้เดียวก็ราคาเดิม
ราคาเดิมครับ
เพราะมันขึ้นไวมันง่ายมันไว
ครับผม ขึ้นไวทำได้เร็วกว่า
ขึ้นงานไวนะครับ เอาสำหรับสายรถแห่ก็ต้องถ้าใครอยากได้ก็ สั่งจองปีหน้าก็ราคาเพิ่มนะครับผม เฮ้ยทำไมมันหนาวจังเลย นะงาน24ใบครับ กำลังลุยงานให้นะครับ เจอกันแน่นอนครับพรุ่งนี้ที่ กาฬสินธุ์นะครับ ตอนนี้ เจ้าของตู้ ที่สั่ง24ใบก็คืออาจารย์คำว่ามิวสิกนะครับแกก็บอกว่าใช้ดอกเก่าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอมีงบเอ้าแล้วเหลืออีก4ดอกอะ
สี่ดอกแกยังดอกแกมีปัญหาครับ
ดอกมีปัญหา
ครับก็พรุ่งนี้ก็เอาไปตั้งโชว์ไปก่อน
ตั้งโชว์ไปก่อนเนาะ แสดงว่าตอนนี้ก็ใส่20ดอกไปก่อน ใส่20ดอกส่วนนี้ก็ตั้งโชว์ไปก่อนนะ
ดอกแกมีปัญหาผ้ามันแตกของผ้ามันแตก ก็เข้าอย่างนี้
เอา
แต่คน เดือดแต่มันคนแต่ โอ้ย มาใส่จะเกบุญอยู่บาราเว้ย แต่แล้วน้องซี่จอ อ๋อ สัตว์มาสัตว์ใส่จะเกไหมนะ จุย อันสัตว์ติอ๋อเอ็มคือซีติ เมนเวจงไง อ๋อ ว่าชาติบัวพอบัว
เอาเจอกันนะครับ พรุ่งนี้ที่กาฬสินธุ์ครับ พร้อมกับ เสียง รับฟังนะครับ พร้อมกันที่นู่นนะฮะ วันนี้ก็ทีมงานก็ลุยจนกว่าจะเสร็จแล้วก็ยกขึ้นรถเลยบอกคืนนี้
บาท
ครับขึ้นรถเลย
อ๋อ
ដាក់រត់ ដាក់រត់គេងទៅពី
เอออากาศหนาวด้วยพี่น้องเอ้ย เงียจะนับ เงียหนาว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 ครับ เอาโอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับ ตอนนี้ก็เริ่ม บรรจุ ดอกลำโพงแล้วก็ ติดตั้ง เพจหลังนะครับตู้นะครับ
ไอเราเยอะนอน
เสร็จแล้วก็จะพากันยกขึ้นรถคืนนี้เลยนะครับ แล้วก็ออกเดินทางแต่เช้าครับพรุ่งนี้นะครับกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางอำเภอกุฉินารายณ์ครับผม เจอกันเด้อพี่น้องครับ
ลองไป ถ้ามันเรียกว่า